สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Dr. Green วันนี้เนี่ยก็มากับเครื่องกันไฟตกนะคะ ที่เป็นรุ่นอัตโนมัติแท้ 100% รุ่นนี้นะคะสามารถที่จะใช้กับแอร์ได้นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์แอร์ธรรมดานะคะ ก็คือรองรับแอร์เนี่ยได้ตั้งแต่แอร์ 9,000 BTU แอร์ 12,000 BTU แอร์ 18,000 BTU เนี่ยก็รองรับได้เลยจ้า ตัวนี้นะคะทำงานเร็วนะคะ ก็ทนทานมีประสบการณ์ 30 ปีนะคะ ตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิสูงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการทำงานเนี่ยก็คือจะมีสถานะขึ้นด้วยนะ ถ้าในกรณีที่มันต่ำเกินก็คือจะเป็น LO หรือว่า low นะคะ ถ้า high ก็คือจะแบบ HI อย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็รองรับนะคะ ไฟตกได้ 150 โวลต์ ไฟเกิน 280 โวลต์นะคะ รองรับการจ่ายโหลดได้ถึง 12 แอมป์ มีสถานะแสดงก็คือเป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็ทำงานอัตโนมัติให้ถนอมพวกแอร์ด้วย แล้วก็ทำให้แอร์เนี่ยใช้งานแบบได้ยาวนานขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าดีมากนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไฟจะตก ไฟจะเกิน ไฟจะกระชาก ตัวนี้เอาอยู่อย่างแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะ ยืดอายุแอร์เนี่ยให้ใช้งานได้แบบยาวขึ้นใช่ไหมคะ ที่สำคัญเนี่ยแอร์ไม่ตัดแม้ไฟตกนะคะแอร์ก็ยังทำงานได้นะคะ ก็คือจ่ายไฟให้แอร์เนี่ยให้แอร์ทำงานได้อย่างเต็มที่เครื่องไม่รวนทำงานได้ปกตินะคะ ใครที่ไฟตกนะคะแอร์ทำงานไม่ได้ หรือว่าแอร์ไม่เย็นแอร์ไม่ฉ่ำเนี่ยแนะนำนะคะ ให้มีเครื่องกันไฟตกสำหรับแอร์ Dr. Green วีกาตัวนี้ก็ได้ ดีมากเลยคุ้มด้วยค่ะ นี่นะคะก็คือจะเป็นรีวิวการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะ ก็คือสามารถที่จะไปแก้ปัญหาไฟตก แก้ปัญหาไฟเกิน แก้ปัญหาไฟกระชากเนี่ยได้อย่างอัตโนมัติแท้นะคะ แล้วก็ 100%นะคะ ตัวนี้เนี่ยทำงานเร็วทนทานใช้งานดีต้องเครื่องกันไฟตกวีกา Dr. Green รุ่นนี้นะคะ Arizor ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นที่คนใช้เยอะมากนะคะ แล้วก็แนะนำว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ไกลปลายสายหรือว่าบ้านที่ยังไฟไม่ตกนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้ เพราะว่าเราไม่รู้เลยนะคะ ว่าบ้านเราเนี่ยจะไฟตกตอนไหนนะคะทุกคน ในเรื่องการแพ็คก็แพ็คอย่างดีนะคะ ก็คือจะมีโฟมหนากันกระแทก ห่ออย่างดี มีวัสดุกันชื้น แถมสายไฟด้วยนะคะ ยาว 1 เมตร แล้วก็จะมีพวกพักแล้วก็ตะปูยึดเนี่ย กระดาษทาบวัดเพื่อเจาะใบรับประกันเนี่ยก็จะมีไปในกล่องด้วยนะคะ ถือว่าคุ้มมากเลย ตัวนี้เนี่ยขนาดรวมกล่องนะคะ 31คูณ17 นะคะ คูณ 20.5 น้ำหนักอยู่ที่ 45 กิโลนะคะ ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่นะคะ สามารถที่จะแขวนกับผนังได้สบายๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นแผนภาพการเชื่อมต่อนะจ๊ะทุกคนสำหรับใครจะสั่งนะคะ สามารถโทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0926382229 0926382366 นะคะ หรือว่าจะทักไลน์เนี่ย ID Line @drgrwn ได้เลยค่ะ